ก็สรุปว่าไปหาพระสารีบุตรเนี่ยนะพระสารีบุตรก็ไปแก้ ก็คือไปสอบถามซักไซ้ไล่เลียงเสร็จนะ แล้วก็ตั้งคำถามแบบที่เราเคยฟังมาก็คือปริวัติสามไปถามว่าท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงคือคุณไปคิดนะว่าชีวิตทั้งหมดมันคือขันธ์ห้าใช่ไหมบอกใช่ และขันธ์ห้ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราควรไหมควรไหมที่จะเข้าไปสำคัญแบบนั้น บอกไม่สมควร เพราะฉะนั้นแหละไอ้ขันธ์ทั้งห้าที่กล่าวว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเรานะขันธ์อันนี้มันจะอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตทั้งหมดนั้นมันก็คือขันธ์ห้า ทั้งหมดนั้นไม่ควรเห็นว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเรา เพราะฉะนั้นอริยสาวกที่ได้ฟังอย่างนี้เนี่ยนะเมื่อได้ฟังอ่ะปรุงแต่งสังขารขันธ์ขึ้นมาก็จะเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดก็ย่อมหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นก็รู้ว่า ปฏิสนธิในภพใหม่เนี่ยสิ้นแล้ว คือรู้ว่าชาติสิ้นเพราะกรรมสิ้นรู้กรรมสิ้นเพราะกิเลสในขันธ์ห้าสิ้นเพราะฉะนั้นพรหมจรรย์คืออริยมรรคเพื่อทำให้กิจอันเนี้ยทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี อันนี้คือหลักหลักการศาสนาเราเป็นอย่างนั้น ทิฏฐิอันนี้นะพุทธศาสนามีลัทธิอย่างนี้ พอผู้ที่ใคร่ครวญตามนั้นอันนี้เอาถ้าเราทิ้งต่างว่า พยมกะคิดตามพระสารีบุตรหมดเลยนะ เป็นลัทธิอันเดียวกันกับพระสารีบุตรแล้วอย่างนั้น ทีนี้พระสารีบุตรก็ถามว่าท่านยมกะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนท่านเห็นรูปเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือ รูปใช่ไหมเป็นสัตว์ คือคือทั้งหมดนี่คือขันธ์ห้าใช่ไหมในโลกนี้ขันธ์ห้าใช่ไหมเป็นสัตว์ ก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นท่านเห็นเวทนาเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือ ไม่ใช่ ท่านเห็นสัญญาว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสังขารนี่เป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าวิญญาณนี้เป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือ อ่ะแล้วสัตว์อยู่ตรงไหน คือความจริงขันธ์ห้ามีใช่ไหมและสัตว์อยู่ตรงไหน ดูก่อนท่านยมกะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลมีในรูปหรือ ร่วมไปอยู่ข้างในนั้นอีกทีไม่ใช่ เเห็นสัตว์บุคคลต่างจากต่างหากจากรูปอีกหรือไม่ใช่เห็นสัตว์บุคคลมีในเวทนาหรือไม่ใช่เห็นสัตว์บุคคลต่างหากจากเวทนาหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลมีในสัญญาหรือไม่ใช่เห็นสัตว์บุคคลต่างหากจากสัญญาหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลมีในสังขารหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลต่างหากจากสังขารหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลมีในวิญญาณหรือไม่ใช่ ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลต่างหากจากวิญญาณหรือก็ไม่ใช่ ดูก่อนท่านยมกะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือหรือมันทั้งห้าเนี่ยมันเป็นเป็นสัตว์ ก็ไม่ใช่ ดูก่อนท่านยมกะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสัตว์บุคคลนี้นั้นน่ะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่มีวิญญาณหรือตัวสัตว์ไม่มีขันธ์ห้าเลยใช่ไหม ก็ไม่ใช่อย่างนั้นอีกนั่นแหละ ดูก่อนท่านยมกะก็โดยที่จริงโดยที่แท้ท่านจะค้นหาสัตว์บุคคลในขันธ์ห้านี้ในปัจจุบันไม่ได้เลย ค้นยังไงก็หาสัตว์ไม่เจอค้นยังไงก็หาบุคคลไม่เจอ คำว่ารถเหมือนกันนะนะ ฝากระโปรงหรือเป็นรถอย่างเงี้ยนะตัวถังยังไม่เป็นรถพวงมาลัยใช่ไหมเป็นรถ เอ๊ะรถมีจริงๆหรืออย่างนั้น สรุปแล้วรถมีหรือไม่มี
มี
มีเหรอพวกนั้น
ก็มีโดยโวหาร
มีโดยโวหารแต่มีผู้ที่มีลัทธิไปสำคัญว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเข้าเอา เพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำปริญญา คำว่าขันธ์ห้าก็เหมือนกัน พอแยกแยะโดยละเอียดแล้วไม่มีแต่มีแต่โดย โวหารเนี่ยนะมีแต่โดยโวหาร คือสรุปแล้วว่าตอนนี้หาสัตว์หาบุคคลไม่ได้เลย ควรหรือที่ท่านจะยืนยันว่าเรารู้ทั่วถึงธรรมะตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วว่าพระขีณาสพเมื่อตายไปแล้วย่อมขาดสูญย่อมพินาศย่อมไม่เกิดอีก สรุปนะท่านท่านควรไหมที่จะไปมีลัทธิว่าขันธ์ห้าเป็นสัตว์เสร็จแล้วว่าสัตว์นี้ตายแล้วสูญท่านควรไหมที่จะไปคิดแบบนั้นขึ้น ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรเมื่อก่อนผมไม่รู้อย่างนี้ผมจึงได้เกิดทิฏฐิอันชั่วช้าอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้ผมละทิฏฐิอันชั่วช้านั้นได้แล้วและผมก็ได้บรรลุธรรมแล้วเพราะฟังธรรมเทศนานี้ของท่านพระสารีบุตรจากที่กล่าวไปเมื่อกี้ท่านเป็นพระโสดาบันเรียบร้อยไปแล้ว ละทิฏฐิในขันธ์ห้าหมดเกลี้ยงเลย ที่จะไปสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตาก็ไม่ใช่อื่นจากขันธ์ห้าว่าเป็นอัตตาก็ไม่ใช่อัตตาอยู่ในขันธ์ห้าก็ไม่ใช่อัตตานอกขันธ์ห้าก็ไม่ใช่แล้วท่านเห็นเป็นยังไงบอกว่าท่านเห็นทุกอย่างเป็น ขันธ์ห้าแล้วทุกอย่างที่เป็นขันธ์ห้าเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เนี่ยท่านไม่ได้ไปสำคัญผิดคลาดเคลื่อนอย่างใดอย่างหนึ่งเลยสำนวนแบบวชิราภิกษุณีท่านก็บอกว่าความจริงอ่ะนะทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นความจริงคือขันธ์ห้าเท่านั้นแหละที่เกิดขึ้น ขันธ์ห้าเท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหมขันธ์ห้าที่ตั้งอยู่แต่ก็ตั้งอยู่โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาแล้วก็ดับไปถ้าสิ้นเชื้อขันธ์ห้าก็จะดับไป เพราะนั้นก็หาความเป็นสัตว์เป็นต้นหาไม่พบเนี่ยนะเพราะทิฏฐิอันนี้เนี่ยนะ คิดว่าอนาคตเนี่ยเสื่อมแน่ความเข้าใจอันนี้ถามว่ามันยากเกินกว่าที่คนธรรมดาจะมาคิด พอท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันนะพระสารีบุตรก็จะแสดงธรรมเพื่อบรรลุมรรคชั้นสูงต่อไปว่า ดูก่อนท่านยมกะถ้าชนทั้งหลายพึงถามท่านอย่างนี้ว่าท่านยมกะ ภิกษุที่เป็นพระอรหันตขีณาสพเมื่อตายไปแล้วย่อมเป็นอะไรท่านถูกถามอย่างนี้จะพึงกล่าวแก้ว่ายังไง สรุปนะถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วจะตอบว่ายังไง ท่านพระยมกะตอบว่าข้าแต่ท่านสารีบุตรถ้าเขาถามอย่างนั้นผมพึงกล่าวแก้อย่างนี้ว่ารูปแลไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นดับไปแล้วถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นดับไปแล้วถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์จริงๆนามบัญญัติก็คือขันธ์ห้าแต่ขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ดับไปเนี่ยนะก็ถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะ ปัจจัยเนี่ยสิ้นแล้วปัจจัยสิ้นแล้ว ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผมเนี่ยถูกถามอย่างนั้นเพิ่งกล่าวแก้อย่างนี้เนี่ยนะก็กล่าวแก้อย่างนี้ พระอรหันต์ก็ขันธ์ห้า เพราะตามเป็นจริงแล้วในในความคิดของท่านคือขันธ์ห้า แต่ว่าอันนี้มองในแง่ทิฏฐิชั้นสูงนะไม่ได้เดี๋ยวเอาจริยธรรมเข้ามาก็จะคนละเรื่องกันอีก พระสารีบุตรก็บอกสาธุสาธุยมกะ ถ้าอย่างนั้นเราจะอุปมาให้ท่านฟังเพื่ออย่างรู้ข้อความนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นคำสอนเพื่อมรรคชั้นสูงว่าดูก่อนท่านยมกะ เปรียบเหมือนคฤหบดีหรือบุตรของคฤหบดีผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเขาก็รักษาตัวเนี่ยกวดขัน เกิดมีบุรุษคนหนึ่งประสงค์ความพินาศประสงค์ความไม่เป็นประโยชน์ประสงค์ความไม่ปลอดภัยอยากจะปลงชีวิตเขาเสียเขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าอันนี้เพชฌฆาตนะเขาคิดว่า คฤหบดีและบุตรคฤหบดีนี้เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเขามีการรักษาอย่างกวดขันการที่จะอุกอาจปลงชีวิตนี้ไม่ใช่เป็นการทำได้ง่ายเลย อยากนั้นเราพึงใช้อุบายปลงชีวิตนะเพชฌฆาตวางแผนฆ่าลูกเศรษฐีว่างั้นเถอะ วางแผนฆ่ามหาเศรษฐีว่างั้น บุรุษนั้นก็เข้าไปหาคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าผมขอเป็นคนรับใช้ท่านนะไปสมัครงานนะนะ คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นก็พึงรับบุรุษนั้นไว้ใช้ เขาพึงรับใช้เรียบร้อยดีทุกประการคือมีปกติตื่นก่อนนอนทีหลังคอยฟังคำสั่งประพฤติให้เป็นที่พอใจกล่าวแต่วาจาเป็นที่รัก คือพูดแหมเอาใจเจ้านายเก่งมากนะนายชอบไอ้คนนี้มาก คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นเชื่อเขาโดยความเป็นมิตรโดยความเป็นสหายและถึงความไว้วางใจเขา เมื่อใดบุรุษนั้นพึงคิดว่าคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีไว้ใจเราดีแล้วเมื่อนั้น บุรุษนั้นรู้ว่าคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีอยู่ในที่ลับพึงปลงชีวิตเสียด้วยศาสตราอันคมไปเชือดเรียบร้อยเลยนะ เพราะว่าวางแผนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมกว่าจะเอาอกเอาใจกว่าจะอยู่ได้เป็นคนใกล้ชิดกว่าจะอยู่ที่เงียบๆด้วยกันได้สองคนขนาดนี้เนี่ย วางแผนมานานก็เลยเชือดเรียบร้อย ดูก่อนท่านยมกะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนในการใดบุรุษนั้นเข้าไปหาคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีโน้นกล่าวอย่างนี้ว่าผมขอรับใช้ท่านแม้ในการนั้นเขาก็ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่าอยู่แล้ว ก็แต่คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นหารู้จักบุรุษผู้ฆ่านั้นว่าเป็นผู้ฆ่าเราไม่จริงๆเขาก็คือเพชฌฆาตนะแต่แต่มาในนามของมิตรใช่ไหมมาในคราบของมิตรจริงๆก็คือ คนฆ่าอยู่ดีนะ ในการใดบุรุษนั้นตื่นก่อนนอนที่หลังคอยฟังคำสั่งประพฤติให้เป็นที่พอใจกล่าวแต่วาจาเป็นที่รักใคร่แม้ในการนั้นเขาก็เชื่อว่าผู้ฆ่าอยู่แล้วก็แต่คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นหารู้จักบุรุษผู้ฆ่านั้นว่าเป็นผู้ฆ่าเราไม่ และในการใดบุรุษนั้นรู้ว่าคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีอยู่ในที่ลับจึงปลงชีวิตเสียด้วยศาสตราอันคมแม้ในการนั้นเขาก็เป็นผู้ฆ่านั่นเองก็แต่คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นหารู้จักบุรุษนั้นว่าเป็นผู้ฆ่าเราไม่ ท่านพยมกะก็ยอมรับว่าใช่เนี่ยนะก็เพชฌฆาตตั้งแต่มาสมัครงานแล้วว่างั้นเถอะ ดูก่อนท่านยมกะข้ออุปมานี้ฉันใดปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยะทั้งหลายไม่ฉลาดในอริยธรรมไม่ได้รับแนะนำในอริยธรรมไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในสัพปริสธรรมไม่ได้รับแนะนำในสัพปริสธรรมก็ฉันนั้นย่อมเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาเนี่ยนะก็ลัทธิสกายทิฏฐิยี่สิบก็เข้ามาอีกเนี่ยนะ อันนั้นก็สรุปว่าจนเห็นว่าเห็นอัตตาในวิญญาณนะสกายทิฏฐิยี่สิบเกิดขึ้นเขาย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยง คือไม่รู้เลยนะไม่ได้ทำปริญญาในขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงเลยมั้ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นอนัตตาว่าเป็นอนัตตา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันปัจจัยปรุงแต่งว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นผู้ฆ่าว่าเป็นผู้ฆ่าไม่รู้จักว่าขันธ์ห้าคือเพชฌฆาตเหมือนกันอยู่กับเพชฌฆาตทุกวันเลยนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวได้เวลาจะเติมอาหารให้อีกแล้ว พอพอไม่รู้ความจริงว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันปัจจัยปรุงแต่งและผู้ฆ่าอย่างนี้ไหมเขาก็ย่อมยึดมั่นถือมั่นซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นอัตตาของเราเนี่ยนะสำคัญว่าเป็นอัตตา อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านั้นอันปุถุชนนั้นเข้าไปถือมั่นยึดมั่นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ตลอดกาลนานเพราะอะไรเพราะอุปาทานเกิดอะไรเกิด ภพก็เกิดใช่ไหมพอภพเกิดอะไรเกิดชาติก็เกิดพอชาติเกิดชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสดูก่อนท่านพยมกะส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นพระอริยะฉลาดในอริยธรรมได้รับแนะนำดีแล้วในอริยธรรมได้เห็นสัตบุรุษทั้งหลายฉลาดในสัพปริสธรรมได้รับแนะนำในสัพปริสธรรมดีแล้วไม่เห็นรูปโดยความเป็นอัตตาก็เห็นรูปเป็นรูปเห็นเวทนาเป็นเวทนาเห็นสัญญาเป็นสัญญาเห็นสังขารเป็นสังขารเห็นวิญญาณว่าเป็นวิญญาณนั่นแหละเห็นขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นเขาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงคือเมื่อเขาเห็นขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้านะเขาก็รู้ความจริงว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงอ่ะย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นอนัตตาว่าเป็นอนัตตาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันปัจจัยปรุงแต่งว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นผู้ฆ่าว่าเป็นผู้ฆ่า อันนี้เน้นทุกขลักษณะนะตอนท้ายนะผู้ฆ่าเพชฌฆาตทุกขลักษณะ เขาย่อมไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นอัตตา อุปาทานขันธ์ห้า เหล่านั้นอันอริยสาวกไม่เข้าไปยึดมั่นยึดมั่นว่าไงยึดมั่นว่าเที่ยงสุขและอัตตาเป็นต้นใช่ไหม ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขประโยชน์เป็นชื่อของนิพพานเกื้อกูลเป็นชื่อของมรรคสุขเป็นชื่อของผลนะจำไว้เลย คำว่าประโยชน์ตรงนั้นเป็นชื่อของนิพพานที่เป็นปรมัตถประโยชน์สิ่งที่จะเกื้อกูลเสมอด้วยอริยมรรคไม่มีอริยมรรคเรียกว่าสิ่งที่เกื้อกูลส่วนความสุขเสมอด้วยพละสมาบัติไม่มีเพราะฉะนั้นการที่อริยสาวกไม่เข้าไปยึดมั่น ยึดมั่นโดยความเที่ยงสุขและอัตตาก็สามารถเป็นไปเพื่อแทงตลอดมรรคผลและนิพพานได้ ท่านพยมกะกล่าวว่าข้าแต่ท่านพระสารีบุตรข้อที่เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายของท่านผู้มีอายุทั้งหลายผู้เช่นนั้นเป็นผู้อนุเคราะห์ใคร่ประโยชน์เป็นผู้ว่ากล่าวพร่ำสอนย่อมเป็นอย่างนั้นแท้ก็คือคือยอมรับพระสารีบุตรนะว่าเป็นผู้อนุเคราะห์ต่อเพื่อนพรหมจรรย์จริงๆก็แลจิตของผมหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นเพราะได้ฟังธรรมเทศนานี้ของท่านพระสารีบุตรพยมกะเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว